มือถือช้าแหลกเมมเต็มพื้นที่ว่างไม่พอ คลิปนี้ผมมาแนะนำสองวิธีในการเพิ่มที่ว่างให้มือถือได้ง่ายๆ วิธีที่สองสำคัญที่สุดเพิ่มที่ว่างได้เยอะสุดไปดูกันเลยครับ ให้เพื่อนทำการเปิดแอป Chrome ขึ้นมานะครับ อ่า เปิดขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะมาที่มุมบนขวานะครับ เราจะเข้าไปเปิดการตั้งค่าของแอป Chrome นะครับ เราจะเจอการตั้งค่านะฮะ กดมาที่การตั้งค่าของแอป Chrome เลยครับ เข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้วให้เข้ามาที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ กดมาที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอคำสั่ง ข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ กดแตะเข้าไปในข้อมูลที่จัดเก็บ ตรงนี้จะเห็นไหมครับว่ามีขนาดไฟล์เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ ขนาดผมไม่ค่อยได้เข้าเว็บนะ เพราะว่าผมจะเข้า YouTube TikTok เป็นหลักนะฮะ ใครที่ใช้แอป Chrome มานานเนี่ยก็เจอขนาดพวกนี้ใหญ่มากๆนะครับ เราสามารถทำการเคลียร์ทิ้งได้นะฮะ โดยแตะมาที่ด้านล่างสุดเนี่ยนะฮะ ด้านล่างสุดมันจะมีเขียนว่าล้างข้อมูลทั้งหมด เพื่อนๆสามารถกดล้างข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นไหมฮะว่าเขาจะมีขนาดสรุปบอกนะฮะ ตรงนี้ผมเนี่ยก็เป็น หนึ่งจุดสี่ กิกะไบต์ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลในเครื่องจะหายนะครับ รูปวิดีโอไฟล์งานต่างๆไม่หายนะฮะ ตรงนี้เป็นการเคลียร์พวกข้อมูลการท่องเว็บนะครับ ว่าเราไปเข้าเว็บไหนอะไรมาบ้าง ตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดไปที่ปุ่มล้างได้อย่างสบายใจเลยนะฮะ จะช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างในเครื่องให้มากๆเลยนะฮะ แล้วกดแล้วเครื่องมันอาจจะเหมือนค้างๆไม่ได้ค้างนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อมาถึงหน้านี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วครับ เสร็จในที่นี้คือเสร็จขั้นตอนนี้ แต่ของคลิปนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวิธีที่จะเพิ่มพื้นที่ว่างและเป็นการเคลียร์ประวัติการท่องเว็บทั้งหมดของแอป Chrome จริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆกด back กลับมานะครับ กด back กลับมาที่หน้าแรกของแอป Chrome นะครับ มันยังไม่เกลี้ยงครับ ให้เพื่อนๆมาที่จุดไข่ปลานะครับ มุมบนขวานะครับ เสร็จแล้วให้มาแตะเลือกที่ประวัติการเข้าชมนะครับ อ่า ประวัติการเข้าชมตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกประวัติทั้งหมดนะครับ ที่เราเข้าชมเว็บไซต์ด้วยแอป Chrome ทั้งหมดให้เพื่อนแตะมาที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บครับ เห็นไหมครับ ประวัติยังเหลืออยู่เพียบเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาแตะเลือกที่แท็บขั้นสูงนะครับ แกะมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้อมูลมันน้อยนะฮะ มันทำไมมีแค่ สาม รายการเอง คุกกี้ก็พวกประวัติต่างๆนะฮะ มีแค่ สามสิบเอ็ด เอง รูปก็น้อยนะฮะ เพราะมันยังไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ให้เพื่อนมาทำการเลือกช่วงเวลานะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่ชั่วโมงที่แล้วอยู่นะ ให้เพื่อนๆแตะมานะครับ แล้วเลือกมาที่นี่เลยครับ ตั้งแต่ต้นนะฮะ ตั้งแต่ต้นที่นี้ก็คือเป็นวันตั้งแต่วันแรกสุดที่เราใช้มือถือหรือใช้แอป Chrome มาเลยนะฮะ ถ้าไม่เคยล้างมาก่อนเนี่ย ตั้งแต่ต้นเนี่ยข้อมูลจะอลังการมาก เพื่อนๆเห็นไหมครับ หลังจากที่ผมเลือกมาเป็นตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ประวัติของผมกลายเป็น สามพัน กว่ารายการ คุกกี้กลายเป็น ห้าร้อย กว่านะฮะ รูปภาพก็ใหญ่ขึ้นนะครับ รหัสผ่านอะไรเนี่ยผมไม่ได้ บันทึกไว้นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เคลียร์ทิ้งนะฮะ แต่ใครต้องการจะเคลียร์ตรงนี้เพิ่มด้วยก็สามารถกด เข้าไปทำการติ๊กตรงนี้เพิ่มได้นะฮะ แต่ของผมเนี่ยผมจะไม่ได้ไม่ได้เคลียร์นะ ผมจะเน้นไอ้สามอันแรกนะครับ สามอันแรกเนี่ยจะเป็น ตัวที่เป็นประเด็นสุดในการกินพื้นที่ว่างและทำให้มือถือเราเมมเต็มและช้านะครับ ผมจะติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะปุ่มที่ล้างข้อมูลนะครับ ปุ่มล้างข้อมูลตรงนี้นะ เช่นเคยครับ เราสามารถกดแตะล้างได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ารูปภาพวิดีโอต่างๆที่เราถ่ายไว้ในมือถือ หรือไฟล์ที่เราไปดาวน์โหลดมาข้อมูลเกมอะไรต่างๆจะหาย ไม่หายครับ กดล้างไปโลดนะครับ นี่นะฮะ กดล้างไปเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ใครที่ข้อมูลเยอะๆมากๆเนี่ยก็จะใช้เวลาในการล้างนานหน่อยนะครับ แต่หลังจากการลองเนี้ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาล้างเสร็จแล้วเนี่ยประวัติของเราจะหายเกลี้ยง รวมถึงเราจะได้ Memory พื้นที่ว่างในเครื่องกลับคืนมารวมถึงความไวด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ